สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ ไม่ได้เจอกันนานเลยเดี๋ยววันนี้จะยกคิวขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงลม คิดว่าน่าจะลดเสียงลมได้เยอะเลยนะ แค่คิดว่านะ วันนี้เราได้ภารกิจมาจากท่านแม่ให้ไปซื้อของขึ้นศาลพระภูมินะครับผม อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม เพราะที่บ้านนี่มันก็ศาลพระภูมิก็ตั้งอยู่นี่มาประมาณ20 กว่าปีแล้วนะครับ ตอนนี้คิดว่าเอาคิวขึ้น เสียงลมน่าจะเบาลงเล็กน้อยนะ คือมันน่าจะเบาไหมเนี่ย แล้ววันนี้อ่ะ ผมก็ยาวไง ผมอ่ะ ว่าจะไปตัดผมผมมันยาวอ่ะ คือไม่ได้ตัดมาหลายเดือนแล้วอ่ะ ผมก็ยาวมาก ก็ว่าจะไปตัดผมก่อนแล้วก็ไปซื้อของให้แม่ แล้วก็ไปซื้อของกินอยู่ที่ตลาดภูเขียวครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับร้านไหนอร่อยครับในตลาดภูเขียวครับผม ของกินก๋วยเตี๋ยว ว่าจะไปวันนี้จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ร้านนี้อร่อยมากในภูเขียว มาครับไปกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับท่านผู้ชมที่จ้องมานั่งดูอะไรยาวๆ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนถึง ในตัวเมืองเลยนะครับผม คือตอนนี้ก็ถึงตลาดภูเขียวแล้วครับ เข้าในตัวเมืองแล้ว เดี๋ยวจะไปดูร้านตัดผมก่อนนะครับว่าคนเยอะไหม ถ้าคนเยอะเราจะไปซื้อของก่อนนะครับผมถ้าคนไม่เยอะเราก็จะตัดเลย
Okay.
แต่ผมคิดว่าช่วงนี้ไม่คนไม่น่าเยอะนะ เพราะมันเย็นแล้วอ่ะ นี่ครับร้านอยู่ข้างหน้านี้ คนไม่น่าเยอะนะ ใช่ไหม หรือเยอะปะ ไม่เจ้า โอ้ ไม่มีคนครับ ตัดวะครับตัดโอ้โหไม่มีคน เดี๋ยวผมตัดผมก่อนครับผม
2,000 years later.
ตัดผมเสร็จแล้วครับไปกันเลย ไปซื้อของให้แม่ต่อ ใช้เวลาไปประมาณ20 นาทีนะครับ ไหลไปตลาดเย็น ไปซื้อดอกไม้ก่อนครับ ซื้อดอกไม้เสร็จแล้ว ก็จะเข้าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยต่อเลยครับผม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยร้านนี้อร่อยมากเดี๋ยวจะพาไปกิน โอ้ทุเรียน เดี๋ยวเข้าไปซื้อ ดอกไม้ก่อน
เนี่ยใครมา พี่บัสเอาอะไร
ดอกไม้นะครับ
พี่บัสเอาเด็กน้อยไปน้ำบ่อู้รถพี่บัสมางามแต่ว่า
<laughs> โอ้ย อายาย วันนี้เอาแต่ดอกไม้ก็พอ
ดาวเรือง2 มัดกล้วยไม้2 มัดบัว2 มัด พวงมาลัยกลม1พวงมาลัยมะลิ1
ครับ
2,000 years later.
ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปซื้อนี่ให้แม่ก่อน แม่เราอยากได้หมูปิ้งว่ะ อ๋อนี่บอก <laughs> ไม่จากบ้านนะครับ
ไม่มาส่งค่ะ หมูกับตับ
มีจากแม่เนี่ย
ที่เอาหมดเลย
เอาไปเลยครับ ข้าวเหนียวตี บอครับ ตกใจไปตอนมันยังเสีย เรียกว่าครับ
120
ปิ้งตับจากบ้านครับ
ตับ
เราปิ้งตับจากทำตีไม่นะครับ
ค่ะ พอดี นี่ไหนบ้องพอดีเนาะ
เอาไก่ให้มันพอ200ครับ เราได้ของครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมที่แม่สั่งมา <laughs> คุณแม่สั่งมาของครบหมดทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวจะไปเอาของที่ผมต้องการบ้าง เดี๋ยวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย โอ้ยเสียงลมเข้าไมค์หมดแล้ว ผมไม่รู้ว่าฝนตกวันนี้ เขาจะเปิดไหมนะครับ คิดว่าน่าจะเปิดนะ โอ้ โว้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  กูเด้งกูเด้งอ๋อเปิดอยู่ครับ เอายังมีคนเลี้ยวกลับอ่ะ พิเศษ5ครับ พิเศษ5คือเก่าครับ ครับผมเส้นเล็กพิเศษ5ถุง ครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปออกไปก่อนนะเพราะว่ามันจะได้รอนาน ครับผม ร้านนี้เลยอร่อย
ใช่
เดี๋ยวย้าย ครับ
ตามมาทอน
ประมาณ50 บาทเลย
ใช่เกินนี่แหละ
ครับ เราได้ของครบบริจาคแล้วครับไปกลับบ้าน กลับบ้านกัน ผมบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวที่ผมซื้อมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยครับผม ร้านนี้อร่อยมากบอกเลย ถ้าเกิดว่าใครแวะผ่านไปผ่านมาแถวภูเขียวนะครับผมแนะนำร้านนี้เลยครับผมก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยครับ อร่อย เดี๋ยวคิดว่าวันอาทิตย์หน้านี้ไม่ใช่อาทิตย์หน้าเสียอาทิตย์นี้แหละ ผมว่าจะไปขี่รถเล่นแถว น้ำหนาวครับ ขี่เล่นแถวอุทยานน้ำหนาว ก็อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ไปก็เลยว่าจะไปอาทิตย์นี้ครับผมไปถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาอะไร สวยๆถ่ายระหว่างทางให้ดูนะครับ ตะคริวขึ้นนี่ เราน่าจะเข้าอยู่นะแต่น่าจะเข้าผมเข้าแล้วมากๆแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวจะไปสังเกตดูบ้าง ครับขอบคุณครับที่ติดตามผม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่ติดตามผมจนจบคลิปนะครับผมถ้ายังไงผมมีคลิปใหม่ๆจะมาลงนะครับผม ขอขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับผม ไปนะครับ